นี่คือหัวปลี สองพัน โล ที่เรามาผลิตน้ำหัวปลี Mommy Booster ให้แม่ ๆ ค่ะ เราไม่ใช้หัวปลีสุ่มสี่สุ่มห้า ต้องมาจากแหล่งที่มั่นใจว่าสะอาด ปลอดภัยไม่มีสารเคมีเท่านั้น มารู้จักกับคุณรุ่งอรุณหัวหน้ากลุ่มเกษตรอินทรีย์
ผมเองได้ทำงานส่งหัวปีมาให้ทางกลุ่มผลเนี่ยผ่านมาแล้วเก้าปีแล้วจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเคยเอาไปส่งที่บ้านครั้งละไม่มากประมาณหลักสิบหลักร้อยนะครับล่าสุดนี้ก็ที่ส่งอยู่ก็ประมาณสองตันสองตันกว่าทุกเดือนนะครับเพื่อ
จาก สองพัน โล เอามาปอกเปลือกใช้ได้จริงๆ แค่ เก้าร้อย โลเท่านั้นค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยิ่งปอกเปลือกลึก ยิ่งเสียเนื้อไปมาก ก็จะยิ่งทานง่าย ไม่ฝาด ไม่ต้องใช้น้ำตาลมากลบ น้ำหัวปลี Mommy Booster เป็นน้ำหัวปลีที่มาจากความตั้งใจล้วนๆ เริ่มจากการคัดสรรหัวปลีสุขภาพดี มาผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ฝนมั่นใจว่าเราใช้ของดี เพราะคนที่ได้ประโยชน์จริงๆ ก็คือแม่ๆ และลูกๆของเรานั่นเองค่ะ ไหนใครเคยทานน้ำหัวปลี Mommy Booster แล้วบ้างเอ่ย ชอบรสไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ